เป๊ปซี่ปั่นนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับ เทลงไปเลย เทเป๊ปซี่แล้วใส่น้ำแข็งไปเลยครับสองอย่างเอง นี่ครับ นี่ครับปั่นเลยครับ ปั่นเลย เราจะมา top ด้วยเป๊ปซี่นะครับรองแก้วไว้ให้มือมีความซ่า ใส่ แค่นี้พอครับ เทลงไปเลยครับ นี่ เทแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ เป๊ปซี่ปั่นนะครับหรือจะเรียกว่าเป็นน้ำโคลาก็ได้นี่ สดชื่นมาก อืม โหสดชื่นสุดๆเลย เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ว้าวชื่นใจครับ